ทุกคนนี่คือเพนท์เฮาส์ที่ใหญ่สุด สูงสุด สวยสุดในซิตี้โฮมรัชดาปิ่นเกล้า มีห้องเดียวเท่านั้นใครเห็นก็อยากได้ 100 ตารางเมตร ชั้น 28 ชั้นบนสุด วิวแม่น้ำเจ้าพระยา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมระเบียงทั้งสองฝั่ง ห้องนอนใหญ่ที่คุณจะตกหลุมรักตั้งแต่ก้าวแรก มุมแต่งตัวโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า built-in ความกว้างเต็มผนัง มีทั้งบานเลื่อนและชั้นเก็บของด้านบนด้านล่าง มีห้องน้ำในตัวแยกเป็นสัดส่วน แสงไฟ warm tone พร้อมโทนไม้อบอุ่น ทำให้ห้องนี้ดูเรียบหรูและน่าอยู่ เหมือนได้พักผ่อนโรงแรม 5 ดาวทุกวัน ในราคาเพียง 5,290,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 23,000 บาท เงินเดือน 45,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว ค่าส่วนกลาง 22 บาทต่อตารางเมตร ห้อง 100 ตารางเมตร จ่ายแค่ 2,200 บาทต่อเดือน คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ มีที่จอดรถให้ 2 คัน fix ที่จอด 1 คันไม่ต้องแย่งกับใคร มาถึงห้องนอนที่ 2 เหมาะใช้เป็นห้องนอนลูก ห้องทำงาน หรือห้องรับแขกส่วนตัว ก็จัดฟังก์ชันได้ลงตัว จุด peak มีระเบียงในตัวไม่แพ้ห้อง master bedroom เลยค่ะ มาพร้อมมุมโต๊ะทำงานเงียบสงบ เหมาะกับวัยทำงาน หรือเด็กๆที่ต้องเรียนออนไลน์ มุมทานข้าวอบอุ่น เชื่อมต่อกับครัวปิด วิวดี ฟังก์ชันครบ เหมาะสำหรับมื้อเช้ากับคนรัก หรือดินเนอร์กับครอบครัว ครัวแยกเป็นสัดส่วนปิดสนิท ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น เปิดหน้าต่างรับลม ระบายอากาศได้เต็มที่ วิวเมืองกว้างสบายตา เวลาเข้าครัวคือโมเมนต์แห่งความสุข
Close to you.